คิดตังค่ะ
แม่ค้าเอาอันนี้ขวดหนึ่ง
ตัวนี้เหลือขวดเดียวค่ะ
อันนี้ของหนูค่ะ เท่าไหร่คะ
75 บาทค่ะ
พี่ให้100
หนูให้150ค่ะ
พี่ให้200ค่ะ
หนูหยิบก่อน มันก็ต้องเป็นของหนูสิ
แล้วยังไง พี่ให้หนูต้อง200หนูจะให้ใครคะ
หนูให้คุณพี่ค่ะ
โอนแล้วนะคะ
ทำไมแม่ค้าเป็นคนแบบนี้ต่อไปฉันไม่เข้าร้านคุณละ
คิดเงินค่ะ
อ้าวคุณน้องไปไหนมาเหรอหายไปตั้งนาน
ช่วงนี้งานเยอะค่ะคุณพี่พอดีวันนี้มาธุระก็เลยแวะมาซื้อจะไปงานค่ะ
ว่าอยู่ไม่ค่อยเห็นซื้อแค่นี้เองเหรอนานๆมาทีซื้อหลายๆอันหน่อย
วันนี้รีบค่ะคุณพี่เอาอย่างเดียวเป็นไงสบายดีไหมคะพี่กิจการเป็นไงบ้างคะ
ขายดีมากค่ะคุณน้องช่วงนี้ขายดีทั้งปลีกทั้งส่งเลยนับเงินไม่ได้หยุดมือเลยเนี่ยวุ่นวายทั้งวันเลยขายดีมาก
น้องก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ช่วงนี้งานเยอะอีเวนต์เยอะมากค่ะคุณพี่
จ้าพี่ก็เหมือนกันขายดีจนไม่มีเวลากินข้าวเลย
น้องก็ว่าอยู่คุณพี่ดูเพรียวลง
คิดเงินค่ะ จะคุยกันอีกนานไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวคิดเงินให้นะคะ
คุณพี่น้องขอตัวกลับก่อนนะคะ
ลูกค้าค่ะรบกวนถอดรองเท้าหน่อยนะคะ
รองเท้าแพงค่ะ
อ๋อ
โอ๊ย พนักงานเรียงของยังไง จับแค่นี้ก็หล่น
ทำไมฝุ่นเยอะจังเลยเนี่ย โอ๊ย ทำไมไม่ขอทางดีๆเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
เอามาวางเคาน์เตอร์ ฉันก็ต้องมาคิดตังค์สิ
179ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ๋อ ลืมตังทอนค่ะ อ๋อ ใจดีให้ติปซะด้วย
เธอจะเข้าไปซื้อของร้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันแนะนำให้เธอไปซื้อร้านอื่นเถอะนะ เพราะว่าร้านเนี้ยแม่ค้านิสัยเสีย
iPhone ตัวใหม่ก็ออกแล้ว ทำยังไงถึงจะมีเงินซื้อวะ ของก็ขายไม่ดี แทบจะไม่เหลือกำไรอยู่แล้วแต่ละวัน
พูดอะไร
แต่ไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพื่อนเราก็ซื้อกันทุกคนแล้วนะ
พูดให้เราหรือเปล่า
ต้องซื้อแหละ เดี๋ยวอายเพื่อน เงินไม่เหลือก็ช่างมัน ว่าแต่จะเอาสีไหนดีนะ
นินทาเราเหรอ แม่ค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรก็พูดมาตรงๆ ไม่ใช่นินทาลับหลัง
นินทาอะไรคะ
ก็เห็นพูดและมองมาที่ฉันก็แสดงว่านินทาฉันสิ
ไม่ได้นินทาลูกค้าเลยนะคะ พี่ไม่ได้พูดถึงลูกค้าเลย
ไม่ได้พูดถึงแล้วทำไมถึงมองหน้าแล้วทำปากซุบซิบซุบซิบ
พูดคนเดียวค่ะ
คนบ้าอะไรจะพูดคนเดียว
อ๋อ
นิสัยนินทาลูกค้าแบบเนี้ยเลิกได้เลิกนะ ไม่มีมารยาท
นิวถึงเวลาจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะ เตรียมเงินให้มันพร้อม
ทั้งงวดรถ ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมน้อง
ชมพู่เทอมนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า อย่าให้เกรดตกนะ เดี๋ยวฉันจะอับอายขายขี้หน้า
จ้าแม่ พี่คะแนะนำแป้งให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิววันนี้อยู่ทำโอไหม
ทำค่ะเจ๊ ช่วงนี้ต้องรีบหาเงินค่ะ ชมพู่ตี 2แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีสอบต้องรีบอ่านหนังสือถ้าเกรดตกเดี๋ยวแม่จะดุเอาแล้วพี่นิวยังไม่นอนเหรอ
พี่ทำคลิปรีวิวอยู่น่ะ จะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
โอ้ยวันนี้หมดตูนเลยอารมณ์เสียไม่หมานเลยวันนี้โอ้
แม่ทำไมเป็นสภาพแบบนั้น
ชมพู่ทำไมแกหัวฟูอย่างนั้น
เฮ้ยพี่นิว
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ย
พี่นิวแม่ เราไปเซเว่นกันเถอะ
เจลลี่ฟิตเยลลี่รสผลไม้ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน ช่วยให้ผิว bling ดูสดใสรส mixed berry อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมมาเติมความสดชื่นให้ผิวด้วยเจเล่ฟิตคอลลาเจน
ซองละ20 บาทเองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คิดเงินครับ
99 ค่ะ
เจ๊ครับเจ้าน้ำขายอยู่ครับ
ขายค่ะใบละ 39 บาท
เอาใบหนึงครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
อีแม่
ขโมยช่วยจับขโมยเลยค่ะ
มิทีนไปลักเอาอย่างของเขามาลูก
เขาขโมยโทรศัพท์หนูค่ะ อยู่ในมือเขา
ไปลักของเขาเฮ็ดหยังแม่คือบ่เคยสอนจังซี่
ขอเงินแม่กับว่าให้
แม่บ่มีที่มีแม่ก็ให้ไปเบิดแล้วสิให้แม่เอามาแต่ไส
บ่เสีย
เอาโทรศัพท์คืนเขาเดี๋ยวนี้
บ่ขึ้นเดี๋ยวโทรศัพท์ไปขายไปเลี้ยงหมู
ถ้าไม่คืนฉันจะแจ้งตำรวจ
เอามาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เอามาเอาขึ้นมา
ขอเงินกับบ่เคยได้
คิดตังค่ะพี่ ทั้งหมด 778จ้ะ ลูกค้าซื้อครบ 300 บาทเลือกของแถมชิ้นหนึ่งได้เลยค่ะ
หนูซื้อครบ600ไม่ใช่เหรอคะพี่ หนูต้องได้2ชิ้นไม่ใช่เหรอ
ซื้อครบ 300 บาทขึ้นไปได้ 1 ชิ้นค่ะ
ก็หนูซื้อครบ600แล้วค่ะพี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้หนู2ชิ้นไม่ได้เหรอคะ
ก็ได้ค่ะ 2 ชิ้นก็ 2 ชิ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะน้อง
มีอะไรอีกเหรอคะพี่
น้องไม่เอาเหรอคะ เงินทอนค่ะ
ถึงพี่จะแก่ไปหน่อย แต่พี่ก็ยังอร่อยอยู่นะจ๊ะ
พี่คะ หนูซื้อของไปเมื่อกี้พี่ยังไม่ทอนเงินให้หนูเลยนะ
ยอดเท่าไหร่คะ
หนูซื้อไป 50 บาทค่ะ แต่ว่าหนูจ่ายใบพันต้องทอน 950 แต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่ได้เงินทอนเลยค่ะ
ใช่เหรอ มีแบงค์พี่มีแบงค์พันอยู่3ใบอ่ะ อันไหนของน้องคะจำได้ไหม
หนูจะจำได้ยังไงคะพี่ หนูไม่ได้เขียนชื่อไว้สักหน่อย
เออ ก็นั่นน่ะสิเนาะ ซื้อ 50 บาทใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวพี่ทอนให้ 950 นะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ไม่ต้องเสียถุงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
มันดูลิปค่ะวันนี้ วันนี้เอาลิปสีอะไรดีนะ คิดกันเลยค่ะแม่ค้า
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคุณพี่
วันนี้อารมณ์ดีนะคะคุณน้อง
ทั้งหมด268ค่ะคุณพี่
ฮะทำไมแพงจัง
ก็4อย่าง268ไม่แพงนะคะคุณพี่
อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่ะของฉันสองอย่างเนี้ย
ก็หนูหยิบมาจากในตะกร้าที่คุณพี่ถือมา
ฉันซื้อมาจากร้านอื่นเธอจะมาคิดเงินได้ยังไงมันไม่ใช่ของร้านเธอ
อะไรแต่งตัวก็ดีอย่ามาทำนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะ
เอ๊ะอย่างนี้ฉันบอกว่าซื้อมาจากร้านอื่นพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
นี่มันของร้านฉันเนี่ยราชาวิซีครีมบวกเซรั่มใช้แล้วหน้าใสไร้สิวฉันขายอยู่
มันไม่ใช่ของร้านเธอ
จะไม่ใช่ได้ยังไงแล้วก็เนี่ยเห็นไหมดากอนบัตสกาเจลเจลแต้มลดรอยสิวฉันขายอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูเลย
เขาขายกันทั่วประเทศไม่ใช่มีแต่ร้านเธอที่ขายคนเดียวฉันซื้อแล้วฉันก็เดินมาตรงเนี้ย
ไม่จริงตอนที่คุณพี่เดินเข้ามาหนูไม่เห็นคุณพี่ถืออะไรเข้ามาเลยแล้วครีม2ตัวนี้หนูก็หยิบออกมาจากตะกร้าร้านหนูมันต้องเป็นครีมของร้านหนูเท่านั้น
โอ้ยยายแม่ค้าประสาทไปเปิดกล้องดูเลยไป
คิดตังค์หน่อยค่ะ
200จ้ะลูก
นี่ค่ะ
มีแบงค์ย่อยไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะ อ่ะนี่จะลูกทอน300 บาท
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ลูก
อ๋อ หนูเพิ่งนึกได้ค่ะ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่ เดี๋ยวเอาแบงค์500ขึ้นมา เอาแบงค์ย่อยไปนะคะ
อ๋อได้ลูก นี่จ้ะ
อ๋อ หนูลืมของอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้300จ้ะลูก
นี่ค่ะ
นี่จ้ะทอน200นะ
เออหนูขอถุงใส่ได้ไหมคะ พอดีอันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อได้
อ๋อ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่พอดี300เลยค่ะ เอาแบงค์500คืนมาได้ไหมคะ ไม่ชอบพกแบงค์เยอะ
อ๋อได้จ้ะลูกได้ นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจจ้ะลูก
พี่มิทีนจะมารับไปดูหนังเหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวนิวเตรียมตัวรอนะคะ
จะเอาสีไหนดีนะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนคะเจ๊
ก็จะไปดูหนังกับลูกสาวฉันนี่สิเธอเฝ้าร้านนะยายชมพู่
คุณมิทีนเขาชวนคุณนิวเขาไม่ได้ชวนเจ๊สักหน่อยเจ๊จะไปทำไมคะ
ฉันอยู่แต่ร้านฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วฉันก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง
เจ๊ก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวกับลูกสาวบ้างนะคะ
ฉันก็แค่ไปดูหนังกินข้าวด้วยฉันไม่ได้ไปกีดกันอะไรเขาสักหน่อย
มาแล้วครับ
โอเคค่ะพร้อมแล้วไป
ปะแม่ก็พร้อมแล้ว
อย่าบอกนะว่าแม่จะไปด้วย
ก็ไปสิมีหนังอยู่เรื่องนึงนะเพิ่งเข้าโรงแม่อยากดู โอ้แม่ลืมกระเป๋าไปรอที่รถกันเลยนะเดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง
น้องนิวเป็นแบบนี้พี่ไม่ไหวแล้วนะตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยอยู่กันสองคนเลย ไปไหนแม่ก็ไปด้วยพี่อึดอัดว่ะ
แม่มาแล้วจ้าไปกันเถอะ
ผมไม่ไปแล้ว
ทำไมล่ะคะพี่มิทีนแม่ก็แค่ไปด้วยทำไมพี่ต้องโมโหด้วยเรื่องแค่นี้เอง
งั้นนิวก็อยู่กับแม่เธอไปเลย พี่ไม่เอาแล้ว
พี่มิทีน แม่ผู้ชายกี่คนแล้วที่ทิ้งหนูไปเนี่ย
โห10 กว่าคนเลยนะลูกดีแล้วล่ะลูกเราจะได้รู้กันไปเลยแค่นี้มันก็ทนไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่มีคนเอาก็อยู่กับแม่นะ
คิดเงินจ้า
247ค่ะ ลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วจ้ะน้องใส่ถุงมาเลยค่ะ
เหลืออีกตั้ง 253 ลูกค้าไม่รับอะไรเพิ่มอีกเหรอคะ จะได้ไม่ต้องทอน
อ๋อไม่ละค่ะ เอาแค่นั้นละค่ะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะมีของให้ดู
เอาโอ้ยิ่งรีบๆอ่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมคะ ปกติ 150 ตอนนี้ที่ร้านลดเหลือ100เดียวเองนะคะ
โอ้ยรุ่นนี้เหรอคะ ถูกนะเนี่ยลดเหลือ100เดียว ที่บ้านก็ใช้รุ่นนี้พอดี แต่ว่าพี่ปั่นจักรยานมาไม่น่าจะเอากลับไหว
หนูมีถุงใหญ่ค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ให้
มันหนักไปไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยน้อง ทอนตังค์ให้พี่เถอะพี่รีบ
เออ งั้นตัวนี้ก็ได้ค่ะ เบาๆ ไม่หนักเซรั่มลดสิว 259 บาทค่ะ
เซรั่มลดสิว พี่จะ50แล้วนะ ไม่มีหรอกสิวอ่ะ
ก็เอาไปให้ลูกให้หลานก็ได้นี่คะ เพราะว่าหนูรวมแล้วมันเป็น 500 กว่าบาท หนูลดให้เหลือ 500 เอาไหมคะ
สรุปแล้วอ่ะ น้องจะขายให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ หนูอยากให้ลูกค้าได้ความคุ้มค่ากับการมาซื้อของแต่ละครั้งค่ะ
สวัสดีครับน้องนิว
อ้าวพี่มิทีน
คุณแม่ครับ ผมไปเที่ยวมาผมไปซื้อของมาฝาก
ขอบใจมากนะลูกนะ ทีหลังไม่ต้องลำบากหรอกอ่ะมาเหนื่อยๆนั่งคุยกันก่อนลูกอ่ะนั่งพักก่อนนะ
พี่มิทีนไปเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมากเลย แต่คิดถึงน้องนิวมากกว่า
ปากหวานจังเลย
เป็นไงมั่งลูกไปเที่ยวมา
สนุกครับคุณแม่
กินอะไรมาหรือยังให้แม่ทำกับข้าวให้ไหม
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ ผมว่าจะพาน้องนิวไปกินข้าวข้างนอก
ดีเลยลูกดีเลยนิวนิวไปไปเดี๋ยวพี่เขาหิวข้าวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ทากันแดดก่อนแป๊บนึงชมพู่ชมพู่อยู่ไหนชมพู่
ค่ะเจ๊
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทีน
เฝ้าร้านเฝ้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊ออกไปกินข้าวเดี๋ยวทากันแดดก่อนกันแดดมิซูมิเนื้อเจลลี่เฮ้ยเขาไปกันหรือยังเถอะชมพู่เขาไปกันหรือยัง
กำลังจะขึ้นรถค่ะเจ๊
เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน มามามาทากันแดดเสร็จแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกินร้านไหนกันดีร้านแถวนี้ก็อร่อยนะนิวออกมาก่อนแม่ตัวเล็กเดี๋ยวแม่นั่งกลาง มาเร็ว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 รีบขึ้นเร็วพี่เขาหิวข้าวไปไม่กินออกรถลูกเร็วไปไปไป
ร้านนี้แหละค่ะเจ๊
หนู คนชื่อชมพู่อยู่ไหมจ๊ะ
ชมพู่ยังไม่มาทำงานนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมา
ไปก่อนนะแม่ ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
สิไม่เครียดอีหยังอยู่นี่ มันบ่มีเงินให้มึงก็บ่ต้องคบมันก็ถึกแล้ว ไปเบิกเงินแม่กูพุ่นน่ะเนี่ยมันสิต้องจ่ายต้องใส่สิไปคิดว่ามันให้อีหยังผู้บ่าวนั่น
อ๋อ นั่นไงชมพู่มาพอดีเลยค่ะ
เจ๊ กูไปแล้วเลิกงานแล้วอย่าลืมเบิกเงินมาให้กูเด้อกูไปแล้วฟ้าวแล้วฟ้าวฟ้าว
เจ๊สวัสดีค่ะ
ชมพู่คุณผู้หญิงคนนี้เขามารอนานแล้ว
สวัสดีค่ะ มีธุระอะไรกับหนูไหมคะ
เธอใช่ไหมที่ชื่อชมพู่ ลูกเยพร
ใช่ค่ะ
เจอตัวก็ดีละ แม่เธอมากู้เงินฉันแล้วไม่จ่าย
จริงเหรอคะ แม่กู้ไปเท่าไหร่คะ
3 เดือนที่ไม่ได้จ่ายรวมทั้งต้นทั้งดอกเป็น 99,999 บาท
นี่ถือว่าฉันเนี่ยใจดีมากเกินไปแล้วนะ ฉันให้เวลาอีกแค่3 วัน ถ้ายังไม่มาจ่าย ก็เตรียมตัวไปนอนสะพานได้เลยนะ
แม่
เอ้าไม่เป็นไรนี่
มิทีนแม่ชมพู่ไปกู้เงินมาเกือบแสน เธอต้องช่วยชมพู่นะ